สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทร์ทิรานาทองบ่อจรัสใน VeerinInspires สวัสดีค่ะ จากพิษโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนมากมาย ทั้งปัญหาสุขภาพการงานการเงิน แต่มนุษย์เราก็สามารถเรียนรู้พัฒนาอยู่เพื่อรอดได้อย่างชาญฉลาด ด้วยพลังสุดวิเศษนั่นก็คือแรงบันดาลใจ เอ๊ะ เป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว แรงบันดาลใจหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราทั้งคนสัตว์สิ่งของเสียงเพลงสายลมแสงแดดเป็นต้น ที่มีผลต่อความรู้สึกนึกคิด สามารถกระตุ้นพลังความหวังกำลังใจ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จดังใจปรารถนา วิธีสร้างแรงบันดาลใจง่ายมากเลยค่ะ เริ่มต้นจากการกำหนดเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน จากนั้นหัดเป็นคนช่างสังเกตตั้งข้อสงสัยกับสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ ว่าอะไรทำไมอย่างไร แล้ววิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผลรอบคอบนำไปสู่การพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้ดีขึ้นเจริญขึ้นในที่สุด เช่น เอ๊ะ อะไรที่ทำให้บุคคลสำคัญระดับโลก ทั้งนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจและศิลปินชื่อดัง ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างน่าทึ่งนะ ซึ่งคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็คือ อ๋อ ก็เพราะว่าพวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจที่เยี่ยมยอดที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วแรงบันดาลใจของท่านผู้ชมล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ค้นหาคำตอบให้ได้นะคะ เราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ ทั้งเรื่องสุขภาพการงานการเงินและเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมายด้วยกัน เพื่อก่อเกิดแรงบันดาลใจที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ในทุกวินาที ใน VeerinInspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว